จตุธพรช่างเหล็กค่ะจากบริษัทเม็ดทรายทัวร์ทำธุรกิจท่องเที่ยวค่ะทางทะเลจะมีนำเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆ3จังหวัดนะคะภูเก็ตพังงากระบี่เยี่ยมชมธรรมชาติแล้วก็มีดำน้ำดูปะการังของเราคือเป็นบริษัทเจ้าแรกๆของภูเก็ตพังงากระบี่นะคะที่เรานำเที่ยวทางทะเลแล้วก็เรามีบุคลากรทางเจ้าหน้าที่เรือหรือว่ามัคคุเทศก์ที่นำทางสามารถพานักท่องเที่ยวดำน้ำตื้นได้โดยที่อาจจะไม่มีความรู้มาก่อนแต่เราสามารถพาเยี่ยมชมความสวยงามของท้องทะเลได้ค่ะนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาค่ะซึ่งก็มีหลายชาติเพิ่มมากขึ้น จากบางประเทศที่ยังไม่เคยเข้ามาประเทศไทยเข้ามาภูเก็ตก็เริ่มเข้ามาอย่างเช่นอาหรับอินเดียนี้เยอะมากซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เที่ยวทางทะเลแต่ปรากฏว่าเขาชอบเหมือนกันเขาชอบที่จะไปทะเลไปดำน้ำดูปะการัง ในพื้นที่การท่องเที่ยวเนี่ยเรื่อง รถสาธารณะที่จะเชื่อมโยงไปตามแหล่งท่องเที่ยวได้ เพราะว่าอย่างท่องเที่ยวชุมชนบางแห่งเนี่ย นักท่องเที่ยวไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ด้วยความที่ห่างไกลจากในพื้นที่พักขอยกตัวอย่างนะคะบางครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวนั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพ ภูเก็ต ค่าเครื่องบินไปกลับเนี่ยไม่เกิน 2,000 สำหรับไปกลับเลยนะคะแต่ถ้านักท่องเที่ยวต้องการลงพื้นที่ในพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของ แต่ละจังหวัดมันจะไม่สามารถเข้าถึงได้จะเข้าถึงได้ก็ต้องการใช้รถส่วนตัวเช่ารถส่วนตัวซึ่งราคาค่อนข้างแพงแพงกว่าตั๋วเครื่องบินที่นั่งมาอีก ได้รับการอบรมและก็เรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์ทำให้เราได้รับความรู้มากขึ้น จากที่เมื่อก่อนเนี่ยพวกออนไลน์เหล่านี้เนี่ยเราจะต้องไปซื้อไปหา แต่ดีพร้อมจัดให้เป็นเรื่องที่ดีมากเยี่ยมมากแล้วก็สำหรับคนรุ่นเก่าอย่างพี่การที่ได้มาเรียนรู้ในวันนี้รู้สึกประทับใจจากที่เราเคยต้องตามหลังเด็กพนักงานในบริษัท บางสิ่งบางเรื่องเนี่ยเราไม่รู้เลยเพราะเด็กก็ไม่มีเวลามาสอนเราแต่ดีพร้อมมาสอนให้ สำหรับวันนี้พี่ทึ่งมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นิดนะคะอยากจะเอ่ยชื่อท่านนะคะที่ไม่เคยทอดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็อาจารย์นิดนี่ก็จะเป็น ถ้าเป็นอาจารย์ของภูเก็ตก็เกือบทั้งเกาะภูเก็ตแล้วค่ะที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะชุมชนหรือว่าภาคเอกชนหน่วยงานต่างๆนะคะอาจารย์นิดจะสนับสนุนและก็เข้าถึงและก็เข้าใจขอบคุณดีพร้อมขอบคุณที่อาจารย์นิดอยู่ตรงนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่ได้ให้โอกาสฝากถึงเพื่อนๆนะคะบางบริษัทเนี้ยบาง จะต้องไปจ้างเสียเงินค่าจ้างในการทำแอปหรือว่าโฆษณาขายออนไลน์ใช้เงินหลักหมื่นขึ้นไปนะคะหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนก็มีมาเรียนรู้กับดีพร้อมรับรองว่าท่านได้ความรู้แล้วก็สามารถทำได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอถามไม่ต้องรอว่า12ชั่วโมงหรือพรุ่งนี้8โมงเช้าค่อยถามพนักงานแต่เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนี่สามารถทำได้ทุกเวลาเลยค่ะ ดีพร้อมจัดให้ดีจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ